กราบสวัสดีท่านผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 11 ของ วันจันทร์นะคะ ของเดือนพฤศจิกายน 2024 ท่านผู้ชมอยู่กับ เราชาวมิสเตอร์ฮิวมัสอยู่กับน้ำอ้อยวราภรณ์ยารังษีนะคะ เราทำในแบบของเรานะคะ เราอยู่กับต้นทุเรียนเล็ก ซึ่ง เราปลูกเนี่ยน่าจะได้หลายเดือนแล้วนะคะ หลายเดือนแล้ว ตีว่าประมาณไม่ถึง 6 เดือนแน่นอน ประมาณสัก ไม่ว่าดีกว่า <laughs> ท่านผู้ชมมาดูเอามาดูว่ามันยังไงนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเราปลูกแบบในวิธีของเรานะคะ เพราะว่าเราอยู่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางนะคะน้ำอ้อยทำเกี่ยวกับเรื่องของ การปรับโครงสร้างดิน แต่ทีเนี้ยส่วนใหญ่แล้วดินที่เรามีปัญหาก็คือไม่เหมาะแก่การเพาะปลูกนั่นเอง แล้วทีนี้เราก็เลยจัดการนะคะ วางทุเรียนลงกับพื้นเลยนะคะ แล้วก็เอาแบบ หน้าดินน่ะมาใส่นะคะ แล้วก็ใส่แบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสเราก็คือเราจะเป็นตัวที่มีส่วนผสมของฮิวมัส ยิปซัม โดโลไมต์ ซีโอไลท์ ฟอสเฟต ขี้ค้างคาว สาหร่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ธาตุอาหารหลักรองเสริม แต่ประเด็นคือ 1 เราทำให้ ลงปลูกทุเรียนสามารถลองก้นหลุมได้เลย หมายความว่าดินตรงนั้นน่ะจะขุดหรือไม่ขุดจะทำโคกไม่โคกไม่สนใจนะคะ คือเรามาถึงปุ๊บจัดการเอาทุเรียนวางนะคะ แล้วก็เอาหน้าดินมาเอามิสเตอร์ฮิวมัสเราใส่ แต่บางคนถ้าเขาทำโคกนะคะ ก็จะเตรียมก้นหลุม เขาก็จะเอามิสเตอร์ฮิวมัสของเราที่เราเรียกกันตัวการ์ตูนนะคะ ถ้าใครเห็นของเราไม่อย่าลืมกดติดตามไว้ก่อนจะได้รู้ว่าอ๋อแบรนด์เราตรงไหนยังไงอะไรเงี้ย อันเนี้ยเรามาแบ่งปันมารีวิวให้ดูในลักษณะของการทำในแบบวิธีของเราในแบบภายใต้แบรนด์เรานะคะ เฉพาะแบรนด์เรา <laughs> แบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสเท่านั้น บางคนบอกเนี่ยไปดูฮิวมัสของคุณอ้อยเนี่ยเหมือนกันบอกไว้ก่อนนะคะว่ามาจากแหล่งเดียวกันจริง แต่คนละสูตรนะคะ เพราะนั้นสูตรของเราเนี่ยประเด็นเลยคือจุดแข็งของเรานะคะ คือการดึงค่า pH ได้ทันที ทุเรียนเนี่ยไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่นะคะ เขาจะยืนอยู่ได้เนี่ยทำไมเราถึงเลือกทุเรียน ถ้าน้ำอ้อยชนะทุเรียนแล้ว ทุกอย่างง่ายหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราทำทุเรียนได้นะคะ เราดูแลดินระบบดิน เพราะว่ายังไงทุเรียนก็ต้องวางอยู่บนดิน มันจะไปวางอยู่บนน้ำก็ถ้ามีใครทำน้ำอ้อยก็จะลองทำให้นะคะ ก็จะปลูกบนน้ำ <laughs> แต่ตอนเนี้ยคือมันลงดิน พอลงดินปุ๊บปัญหาก็คือนะดินทรายดินลูกรังดินดาน ดินขุดจากก้นบ่อขึ้นมาแล้วก็เอามา แล้วทีนี้พอปลูกทุเรียนปุ๊บแบบปรากฏว่ามัน ลากไปไม่ได้ หลายคนนะคะ ถ้าใครดูคลิป EP ก่อนหน้านี้ที่น้ำอ้อยลงอ่ะ ก็จะเห็นของคุณปอย คุณปอยก็พ่นพ่นบอกพี่อ้อยช่วงหนึ่งมันจะดีนะพ่นอ่ะ พออีกช่วงหนึ่งนี่คือแบบว่าโอ้โห <laughs> ใบข้างบนอ่ะดี แต่ว่าพอถึงเวลามันชะงักเลยนะคะ แล้วมันไปต่อไม่ได้ เพราะว่า ผลที่สุดคือในคอนเซปต์ของมิสเตอร์ฮิวมัสเรา เราไม่ทิ้งดิน ถ้าเราไม่ทิ้งดินแล้วนะคะดินจะให้อะไรแก่เราบ้าง นี่แหละน้ำอ้อยก็จะมาอย่าพูดพร่ำทำเพลงนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแบบบางคนที่เขาติดตามน้ำอ้อยอยู่ก็ให้ดูสักทีอะไรเงี้ยมาดูนี่นะคะต้นนี้เป็นต้นทุเรียนที่น้ำอ้อยปลูกเพื่อนะคะทดลองเราไม่ได้พ่นข้างบนเลยนะคะเราดูแลดินอย่างที่บอกนะคะว่าถ้าใครเคยดูคลิป EP ก่อนๆน้ำอ้อยเอาลงปลูกปรากฏว่าคุณตาปลูกอ่ะขุดหลุมลงไปเอ้าเฮ้ย เราก็ เฮ้ยมันผิดวิธีคือไม่ได้มาคุมคุณตาคุณตาเอามาขุดลงพอขุดลงปุ๊บเอาได้ประมาณสัก2 อาทิตย์เกือบ3 อาทิตย์ได้เฮ้ยมันผิดวิธีเราก็เลยลองดูฝนตกน้ำไปท่วมขังอ้าวเฮ้ยทำท่าไม่ดีแล้วเราก็ขุดขึ้นมาแล้วก็สางค่ะน้ำอ้อยสางแล้วทุกคนก็บอกว่าหลายคนเขามาคอมเมนต์บอกเดี๋ยวตายต้นเนี้ยเดี๋ยวตายคุณอ้อยเพราะว่าคุณอ้อยไปสางเอารากฝอยมัน เอาออกใช่ไหมทีนี้เราก็เลยบอกว่าเอาเด็กไปเอามานี่อันเนี้ยหน้าดินเนี่ยจะเป็นดินขุยไผ่นะคะเป็นดินหน้าดินที่ได้จากดินขุยไผ่แล้วเสร็จแล้วเราก็ผสมมิสเตอร์ฮิวมัสเราแล้วก็เอามาโปะ คือใส่ระเนระนาดใส่เลยนะคะพูนโคกขึ้นมาเนี่ยไม่ถึง นี่ระดับนี่ก็ไม่ถึงหน้าแข้งดีนะคะดูหน้าแข้งน้ำอ้อยนะเนี่ย ก็ไม่ถึงครึ่งหน้าแข้งดีนะและทีนี้ต้นมันเล็กอยู่เราก็เลยทำโคกให้มันเล็กแต่ที่จริงแล้วเราต้องพยายามพูนโคกให้บานออกให้มากที่สุดเพราะแขนเขาจะได้กางนะคะให้ท่านผู้ชมดูนะหลักการเนี่ยดูนะโคกน้ำอ้อยทำมาแค่นี้ ใบเขาจะอยู่แค่นี้แหละและเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะเป็น V shape ไปนะคะ V shape V shape เขาก็จะขึ้นเป็นตัว V อย่างนี้เลยนี่มันไม่ได้ นะคะหลักการของน้ำอ้อยก็คืออันเนี้ยพอดีว่าปลูกแล้วเราปลูกช่วงหน้าฝนด้วยนะ ใครไม่บ้าทุเรียนนี่เขาไม่ปลูกกันหน้าฝนนะคะน้ำอ้อยไม่รู้ว่าใครทำยังไงนะแต่หลักการนี่คนที่ปลูกทุเรียนนี่ต้องขอบคุณคุณสดใสเลยที่ชุมพรนะคะแล้วเก่งอยู่คู่กับโรงงานเรามา9 ปี เขาไม่ปลูกกันหน้าฝน <chuckles> แต่เราทำสวนทางต้องบอกก่อนว่าภายใต้แบรนด์น้ำอ้อยนะเฉพาะของน้ำอ้อยนะ เราทำนอกกรอบนะคะต้องบอกไว้ก่อนใครมาดูของเราเนี่ย ก็เราทำนอกกรอบเราทำไม่เหมือนคนอื่นเขาไม่ปลูกหน้าฝนน้ำอ้อยปลูกหน้าฝนปลูกหน้าฝนเสร็จเอาขุดหลุมเฮ้ยผิดสางออก เอามาปลูกใหม่พูนโคกขึ้นมาใหม่โดยการที่วางลงไปบนดินเลยแล้วก็ใช้หน้าดินใส่ลงไปนะคะเอาโคกแค่พอประมาณที่เรากะว่าอ๋อทุเรียนเราประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ 2-3 เดือนมันโตได้แค่นี้สมมุตินะคะแล้วที่เหลือน่ะเราก็ค่อยเติมดินเอาเติมดินเอามันก็บอกหลายๆคนบอกว่าเราเติมเอาเติมง่ายสุดนะแต่ว่า อันนี้คือลักษณะว่าทุเรียนแบบไม่ได้แบบระบบการจัดการแบบทุนน้อยนะแต่ถ้าทุนเยอะๆนี่แบบคุณปอยอะสมมติหรือว่าอันนั้น เท่าไหร่นะกี่ต้นน่ะ ประมาณกี่ไร่อะจำไม่ได้แล้วคุณปอยอะประมาณ 500ต้นถึงไหมก็ประมาณนั้นอันนั้นเขาโอ้โห แค่วางระบบน้ำอย่างเดียวเนี่ยหมดไปล้านกว่า <laughs> ไม่ต้องอะไรมากเลยอันนั้นคือระบบการจัดการที่ถูกต้อง แต่ถ้าเกิดสมมุติเราเป็นแบบเอ้ยทุนน้อยอ่ะเราค่อยๆทำไปก็พูนโคกขึ้นมานะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือรากเขาเนี่ยนะคะ โคกแค่ไหนเขาไปแค่นั้นทีนี้ถ้าเราทำโคกเล็กอ่ะมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยค่ะสารวนเดี๋ยวเราจะให้เด็กๆอ่ะเอามาใส่อีกเราจะขยายโคกไปนะคะให้สารโคกไปถึงต้นนู้นเลยนั่นต้นนู้นนะคะ ต้นนู้นก็ดูแบบอลองอแหลงมากจะรอดไหมนะแต่ว่าต้นเนี้ยหลายคนเลยทายบอกตายแน่เรามาดูนะคะอันนี้น้ำอ้อยย้ายนะย้ายทั้งสองต้นแต่ว่า เราไม่มีการรดน้ำไม่มีระบบน้ำเลยผ่านเราปลูกฝน ปลูกช่วงฤดูฝน ฝนหมดนะคะฝนหมดน้ำอ้อยก็เนี่ยดูดินเนี่ยอ่ะ ท่านผู้ชมดูดินทีนี้ฝนบ้านเรามันก็นะเนี่ยนี่ดิน มันก็ยังโอเคได้ล่างไปได้ชื้นนะคะแต่ไม่แฉะไม่แฉะเลยไม่มีคือเราอะทำเรื่องระบบนิเวศด้วยนะคะเพราะนั้นดินต้องมีจุลินทรีย์แล้วเขามีแบบ จะเขาเรียกอะไรหญ้าอะไรพวกนี้ก็ไม่ต้องไปกวนเขาเนี่ยน้ำอ้อยก็ยังแบบว่าต้องแบบว่าทรหดถึกเหมือนน้ำอ้อยเนี่ยแหละนะคะต้นรากทุเรียนน่ะที่จริงแล้วเราจะต้องไม่ทำอย่างนี้นะเพราะเดี๋ยวรากฝอยเขากระทบแต่นี่น้ำอ้อยให้ดูนี่ดินนะคะอันนี้มีความชื้นแน่นอนเราตบฟังแล้วมีความชื้น นะมีความชื้นแต่ถามว่า มีน้ำไหม ถ้าให้น้ำอ้อยดูความชื้นเนี่ยประมาณไม่ถึง 5% เนี่ยประมาณสัก 2% ไม่ใส่เลยไม่ใส่น้ำเลยเราก็ดูว่าเฮ้ยมันจะ survivor ไหมมันจะตายไหมอ่ะท่านผู้ชมบอกโอ้โหกว่าฉันจะเห็นยอดของเธอนะเธอคุยซะอ้อมโลกมาค่ะท่านผู้ชมเอาตากล้องมานี่นะคะ ไว้มานี่อ่ะดูนะคะว่าเรายอดใหม่เนี่ยม้อยลองตัดนะตัดแม่งทิ้งตรงนี้เลยอ่ะนี่ ขอโทษนะคะบางทีแบบม้อยอยู่กับ เด็กผู้ชายเยอะคนงานเยอะเด็กๆก็เป็นผู้ชายกันหมดเลยมีสาวอยู่คนเดียวในโรงงานนะก็เนี่ย มีสาวๆนี่แบบว่ามีคนสวยอยู่คนเดียวไม่ใช่น้ำอ้อยนะคะเด็กๆก็บอกว่าเฮ้ยพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยคุยบางทีศัพท์อะไรหลุดไปบ้างก็ขออภัยกันไว้ณที่นี้ก่อนนะคะนี่นะคะมันจะเป็นแบบลักษณะว่ายอดเขาก็ ท่าน <laughs> ผู้ชมคะ แค่จับหลุดเลยอันเนี้ยคือลักษณะว่าเห็นไหมถ้าเราไม่มีความชื้นส่งนะถ้าเราไม่มีน้ำส่งอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้แตะปุ๊บแต่ถามว่ามันตายไหมก็เนี่ยอยากให้ท่านผู้ชมเห็นว่ามันไม่ตายเนี่ยม้อยแบบไม่มีการให้น้ำเลยนะท่านผู้ชมดูอะดินอ่ะแล้วก็เนี่ยอ่ะ นี่ยอดนะคะยังมานะ เห็นไหม นี่ยอดมา ยอดก็ยังมาใบนี้ไม่ต้องสนใจนะคะเพราะว่าอันนี้คือน้ำอ้อยแบบ ทำในแบบของเรานะแต่ว่าคนที่เขาทำมืออาชีพนี่คือ เขาจะทำได้ดีกว่าน้ำอ้อยเป็นร้อยเท่าน้ำอ้อยแค่ เป็นคนที่ไปช่วยเราจะรู้ว่าของมิสเตอร์ฮิวมัสเราทำยังไงแต่จะสวยเท่ากับเกษตรกรนี่เป็นไปบ่ได้ค่ะเพราะว่าของน้ำอ้อยทำหน้าที่ในเฉพาะในส่วนที่น้ำอ้อยทำนะคะเพราะว่าอันนี้คือมาแบ่งปันว่าเอ้ยเราทดลองน้ำอ้อยก็จะรู้ว่าอ๋อเฮ้ยในภายใต้แบรนด์น้ำอ้อยเนี่ย มิสเตอร์ฮิวมัสเราแบบไหนเพราะว่าหลักๆเลยคือหนึ่งเราดึงค่า pH ก่อนนะคะเพื่อให้ยอดเนี่ยนะคะ กล้องดูนะคะ อันนี้โปร่งแสงไหมกล้องเห็นโปร่งแสงไหม โปร่งไหมโปร่งนี่นะคะท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่ามันไม่มีโรคนะคะ ถ้าจะมีโรคก็แบบมานิดๆหน่อยๆอันนี้จะอาจจะมากับน้ำค้างแต่จะเห็นได้ว่า แมลงไม่กินของน้ำอ้อยนี่ นะคะดูเลยไม่มีแมงปีกแข็งเลย เพราะนั้นหลักการของเราเวลาเราใส่มิสเตอร์ฮิวมัสเราไปนะคะ ให้เกินปลายใบ ประมาณศอกหนึ่งเลยถ้าทำได้นี่อย่างเงี้ย แล้วแขนเขาจะไปอย่างนี้ เดี๋ยวน้ำอ้อยจะทำให้แขนเขาไปบางคนมีการบังคับนะ ใส่ อะไรก็ตามปุ๋ยหรืออะไรใส่แค่นี้ แต่ถึงเวลามาบังคับเขาให้ไปอย่างเงี้ย <laughs> ดึงมันไม่ได้นะคะ เวลาเขาจะไปได้นี่ กิ่งจะไปเนี่ยรากต้องไปก่อนรากหากินให้ก่อน เพราะนั้นหลักการก็คือเราก็ต้องใส่ให้ประมาณนี้ครึ่งประมาณศอกนึงอะคือแบบโอ้ใส่มากก็เปลืองไม่เป็นไรมาดูผลตรงนี้ว่าถ้าเราพึงใจนะคะ เราพึงใจถามว่าต้นเล็กอะเราต้องใส่ยังไงต้นเล็กเราต้องใส่ประมาณทุกๆ15วันนะคะ จริงๆแล้วต้อง15วันแต่น้ำอ้อยเนี่ยคือ survivor มากเลย นี่ยังไม่ได้ใส่นี่ก็ราวประมาณ3เดือนแล้ว <laughs> คือตั้งแต่ปลูกมาใส่แค่รอบเดียวเองอะแล้วก็อีกรอบนึง จำได้ว่าให้เด็กมาสาดแต่ไม่มีน้ำไงไม่มีน้ำส่งมัน ก็จะดึงบ้างนะดึงความชื้นในดินลงไป แล้วของเราเนี่ยไอตัวที่เราลองก้นหลุมอะค่ะเราจะเรียกว่ามิสเตอร์ฮิวมัสตัวการ์ตูนส่วนใหญ่เขาจะเรียกตัวแบรนด์เพราะว่าในกระสอบมันจะเป็นตัวการ์ตูน และอันที่สองนะคะตัวนั้นน่ะมันจะเป็นรูปค้างคาวซึ่งตัวนั้นน่ะเป็นนวัตกรรมเราเรียกว่า innovation หรือว่าเป็นตัวนวัตกรรมของเราเพราะเราชนะที่1ในสายจากตัวการ์ตูนมานะคะแล้วเราก็ต่อยอดเป็นตัวธาตุอาหารตัวนั้นธาตุอาหารหลักรองเสริมครบแต่จริงๆถามว่าตัวหนึ่งไม่ครบเหรอครบ แต่เราหนักเรื่องจุลินทรีย์คือเราต้องไปฟื้นดินดึงค่า pH ขึ้นมานะคะจุดเด่นของเราคือการดึงค่า pH ได้ทันทีค่า pH จะเป็นกรดหรือเป็นด่างเราจะดึงให้มาเป็นกลาง แต่ว่าเราจะครองอยู่ที่ประมาณ 6 ถึง 6.5 นะคะเราจะไม่นับ 5.5 นะเพราะว่า 5.5 ก็ไม่ work 7 ก็ไม่ work 7.5 ก็ไม่ work นะคะแต่ว่ามันอยู่ที่พืชนะอันนี้เราพูดถึงในโหมดของทุเรียนแต่ว่าน้ำอ้อยทำเรื่องดินนะคะเพราะนั้นเนี่ยดินทุกอย่างที่ลงอยู่บนดินเนี่ย ก็จะฝากเบอร์ ID Line ไว้ข้างล่างนะคะถ้าใครที่แบบเจอคลิปน้ำอ้อยอย่าลืมกดติดตามไว้ก่อนเรากดติดตามไว้ก่อนนะคะเพราะน้ำอ้อยก็จะมารีวิวในส่วนที่ทั้งตัวเราเองทำและก็ทั้งส่วนของลูกค้าในแต่ละแปลงที่ทำเพราะว่าเราเนี่ยดูแล ตรงต่อแปลงเลยต้องบอกเลยว่าใครที่เป็นตัวแทนน้ำอ้อยไม่ว่าจะเป็น ตัวแทนที่เป็นชาวสวนเองนะคะหรือว่าเป็นร้านค้าน้ำอ้อยบอกได้เลยว่า ทุกคนเนี่ยได้รับการกลั่นกรองมาแล้วแหละว่าเรายอมรับให้เป็นตัวแทนเราเพราะของเรามันมีจุดต่างนะคะถ้าจะเอาราคาเทียบเนี่ยเราไม่เทียบด้วยราคานะเพราะเราเทียบด้วยคุณภาพและเวลาสิ่งที่มิสเตอร์ฮิวมัสเราซื้อให้ก็คือเวลาและความง่าย ใส่แล้วปุ๊บรดน้ำอย่างเดียวเราการันตีอยู่ที่3วัน7วัน15วันนะคะอันนี้คือหลักการของเราคือต้องแตกยอด ปล่อยให้เขารบกับสภาพดินฟ้าอากาศแล้วเขาก็ยังไปได้อย่างเงี้ยค่ะบางทีเราเผลอเนี่ยเราไม่ได้ดูไม่ได้แลไม่ได้อะไรเพราะนั้นเนี่ยเราทำเรื่องความชื้นสัมผัสด้วยถ้าความชื้นสัมผัสไม่ได้นะคะทุเรียนเนี่ยร่วงหมดไม่ว่าจะเป็นใบเป็นลูกเป็นอะไรมันร่วงหมดเลย ภายใต้แบรนด์เราเท่านั้นขอกำชับนะคะทีนี้ เราก็จะประมาณนี้ทำโคกเดี๋ยวจะให้เด็กน่ะมาพูนโคกขึ้นอีกนะคะในละแวกเนี้ยเราจะไปอย่างนี้นะคะเราจะไปอย่างนี้แล้วเราจะทำโคกขึ้นมาอีกประมาณสักศอกหนึ่งเพื่อให้มันไม่ตายนี่เราก็จะลองทำดูเพราะว่าเนี่ยช่อใหม่ก็ยังมาเนี่ยท่านผู้ชมนะเนี่ยนี่ว่าตัดเลยพอตัดปุ๊บก็ไม่ได้เอาอะไรแต้มสักอย่างนะเนี่ยไม่มีการแต้มนะคือแบบเนี่ยอันนี้ก็ไม่แต้มนะคะบางคนเนี่ยเขาต้องมาแต้มนะเพราะว่ามันจะติดเชื้อโรคแต่ของเราไม่มี นะแมลงปีกแข็งก็ไม่มี คุณผู้ชมดูอะที่จริงแล้วช่วงเนี้ยจะต้องรบกับเยอะเลยเนี่ยนี่น้ำมวยก็ไม่ป้ายแต่ถ้าป้ายเนี่ยของเราก็ป้ายได้นะคะของเราก็ง่ายๆเลยสมมติใส่ลงดินไปละอ่ะนี่สมมติเป็นมิสเตอร์ฮิมัสใช่ไหมสมมตินะคะ เราก็ป้ายอย่างเงี้ยเอาอันนี้มันแข็งไงแต่ถ้าเกิดมันมีน้ำนะคะอย่างเงี้ยสมมติเนาะถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยนะ มันเป็นของเราเนี่ยสมมติ <chuckles> นี่ก็ไม่ใช่แข็งปุ๊กเลยท่านผู้ชมอ่ะสมมติก่อนว่านี่เป็นของเราที่ผสมด้วยของเราหรือว่าเป็นของเราที่มดทำบี้อย่างเงี้ยเนาะสมมตินะเงี้ยค่ะสมมติถ้ามันมีน้ำเงี้ยเราก็ป้ายไปปุ๊บเงี้ย ป้ายที่นี่เลยป้ายไปอย่างนี้เลยไม่ต้องคิดมากค่ะอย่างเงี้ยเนี่ยทำง่ายๆอย่างเงี้ยแล้วถ้าเป็นแผล เราก็เอาผสมน้ำลูบๆๆป้ายๆๆๆแค่นี้ค่ะที่ทำกันมาก็ลูกทุ่งแบบเนี้ยแล้วมันก็จะหายเพราะว่าแล้วของเรามันจะมีตัวที่ เป็นตัวที่เสริมสร้างซ่อมแซมก่อน ซ่อมแซมรักษาเสริมสร้างนะคะแล้วเราทำเร็วหมายความว่า คนอื่นเขาก็สูตรของเขาอะแต่ของสำหรับน้ำอ้อยอะถ้ามันทำไม่ได้คืนเงิน2เท่าอันนี้คือการการันตีของมิสเตอร์ฮิมัสแล้วเราก็ย่างเข้าปีที่9ปีหน้าจะเข้าปีที่10แล้วนะคะแล้วเราทำเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเฮ้ย <chuckles> มาทำใส่ไปเรื่อยเปื่อยเลยใส่อะไรไปก็ไม่รู้ ทุกอย่างต้องผ่านนะคะเหมือนกับอาหารก็ต้องผ่านอย.ของเราก็ผ่านแลบนะคะเพราะว่าเราชนะที่1มานะและเราก็อยู่ในอุทยานวิทยาศาสตร์ซึ่งมีอาจารย์ด็อกเตอร์เนี่ยกำกับการดูแลกว่าจะออกมาเป็นตัวนวัตกรรมหรือ innovation ของเราที่เป็นตัวค้างคาวตัวธาตุอาหารน่ะหลักรองและเสริมตัวค้างคาวน่ะจะใส่บ่อยๆใส่น้อยๆแต่ใส่บ่อยๆใส่ 3-4 กำมือทุกๆ15วัน ส่วนไอ้ตัวที่ปั้นเม็ดหมักจุลินทรีย์ของเราส่วนใหญ่เขาก็จะใส่กันบางคนก็เดือนละครั้งนะคะถ้าเดือนละครั้งเขาจะใส่กันกิโลนึงกิโลครึ่งเงี้ยค่ะหรือว่าถ้าบางคนใส่แบบโอ้โฮไม่มีเวลาคุณอ้อยผมอะ ผมใส่ไปเลย3กิโล5กิโลเจอกันอีกทีนึงอีก3เดือนอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดบางคนเนี่ย ก็ใส่แบบได้ดูแลบ่อยๆไงเพราะว่าถัวเฉลี่ยนะม้อยจะบอกว่าตรรกะคือไม่ใช่ว่าเป็นต้นเป็นต้นไปบางทีต้นเนี้ยได้น้ำน้อยดินไม่เหมือนนะคะเราต้องคอยวัดค่าทุกต้นเลยอันนี้คือคนที่ทำเศรษฐกิจนะเพราะเราดูแล1,000กว่าไร่ก็มีนะ1,000กว่าไร่500กว่าไร่300กว่าไร่แต่ละสวนเนี่ยเราจะบอกเลยว่าทุกคนต้องมีเครื่องมือวัด 4-5 ต้นถ้าเราทำเป็นพืชเศรษฐกิจเราต้อง วัดแต่ถ้าเกิดเราทำเล่นๆที่บ้าน ก็ใช้ของเราแบบง่ายๆแต่ให้อยู่ในโปรแกรมแต่ว่าอย่างหลักๆอ่ะเรามีไว้ให้รู้ก็ดีว่าดินเราเป็นกรดหรือเป็นด่างนะคะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอถึงเวลาเราใส่ต้นเล็กเนี่ยเราจะต้องดูแลทุกๆ15วันตามหลักต้องวัดทุกต้นเลย วัดบางทีต้นนี้เอ้าเฮ้ยต้นนู้นสมมุตินะมาดองมาแดงน่าจะรอดไม่รอดสมมุตินะ ดินอาจจะประมาณ 4.5 อะ แต่ตรงเนี้ยอาจจะดินแบบโอ้โหมันเปล่งปลั่งขนาดนี้ท่านผู้ชมขาอะไรเงี้ยอาจจะเนี่ยเห็นไหมยอดเยิดอะไรอย่างเงี้ยสวยงามเนี่ยค่ะเนี่ยเห็นไหมโปร่งแสงเลยนะคะอันนี้อาจจะ 6.5 โอ้ยอดมันเดินไม่เคยให้น้ำเลยฝนปล่อยแบบเนี่ยปล่อยหญ้ารกๆแบบนี้แหละค่ะปล่อยมันอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็ดูแลโคกนิดนึงแค่นั้นเองโคกก็มันส่วนใหญ่มันจะล้มนะคะตัดแล้วก็ให้เอา ไอ้พวกใบพวกกิ่งไม้เนี่ยใส่เห็นไหมนี่นะคะรีบอลรูทอะไรที่ด็อกเตอร์เขาแนะนำก็ใส่เข้าไปนะรีบอลรูทเนี่ยก็ย่อยสลายหมดเลยท่านผู้ชม แล้วถ้าเกิดสมมติเราใส่ไปอย่างงี้เราใส่มิสเตอร์ฮิวมัสทับไปเลยได้ไหมได้เราก็ให้โปร่งๆนะคะให้รากเขาได้หายใจที่จริงอย่ามาถอนแบบน้ำอ้อยนะอันนี้น้ำอ้อยถอนข้างโคกนู่นนะนี่เนี่ยเราก็ใส่โปะไปอย่างเงี้ยค่ะมันร้อนจัดใช่ไหมเราก็อย่างเงี้ยเนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวมันก็ย่อยสลายหมดเลยนี่เห็นไหมเนี่ยนี่ เนี่ย แล้วเดี๋ยวเชื้อรานะคะราก็จะมานี่อันนี้จะไม่ทำแบบน้ำอ้อยนะคะน้ำอ้อยก็จะแบบสางๆเพราะน้ำอ้อยนี่ต้อง ของเราเนี่ยในขั้นของหลายคนเขาบอกโอ๊ยเดี๋ยวไม่รอด มาดูคลิปน้ำอ้อยแล้วบอกเดี๋ยวไม่รอดนะคุณอ้อยทำแบบเนี้ยบอกไม่ <laughs> ก็ไม่รอดก็ปลูกใหม่แต่ว่าเราต้องทดลองนี่เห็นไหมคะอินทรีย์วัตถุมาแล้วเห็นไหม เวลาเราใส่ของเรานะคะ เราพยายามแบบเอามิสเตอร์ฮิวมัสเราใส่ข้างบนถึงเวลาพวกเนี้ยค่ะมันจะย่อยหมดเลยเนี่ยเราก็ใส่อย่างเงี้ย เดี๋ยวพอถึงเวลาเดี๋ยวประปรายพวกนี้นะเดี๋ยวมันก็จะย่อยเนี่ยถ้าร้อนๆนะ เขาได้ความชื้นอย่างเงี้ยได้ละ ใส่นะคะถ้าเป็นเม็ดการ์ตูนของน้ำอ้อยเนี่ย คนที่ไม่เคยใส่เลยครั้งแรกต้องเจอมิสเตอร์ฮิวมัสการ์ตูนก่อนเพราะหนักจุลินทรีย์ เราทำเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยเราไม่ทิ้งโลกใบนี้นะคะดินที่จะทำให้พืช เป็นอยู่ได้ยืนอยู่ได้หายใจได้กินอาหารได้สุขสบายไม่ป่วยดินต้องดีก่อนเพราะฉะนั้นภายใต้แบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสน้ำอ้อยเนี่ยเราทำเรื่องดินหนักจุลินทรีย์เป็นหลักตัวการ์ตูน ตัวที่2คือตัวนวัตกรรมก็คือตัวค้างคาวตัวค้างคาวตัวนั้นจะเป็นตัว innovation ซึ่ง เราอัดธาตุอาหารไปจนครบเลยสำหรับคนที่เป็นเดินแนวอินทรีย์เลยไม่เอาเคมีเลย ของเราผ่านแลบมาหมดการันตีอยู่ที่เป็นออร์แกนิกแล้วแล้วเราใส่พวกผักเอาพืชระยะสั้นเนี่ยผักเนี่ยส่งต่อใบปุ๊บสารตกค้างไม่ตกค้างเราส่งหมดนะคะของเราเนี่ยได้รับการยอมรับจากทั้งฟาร์มของญี่ปุ่นและเกาหลีเรียบร้อย แล้วก็ทำมาประมาณ 4-5 ปีแล้วนะคะในเขตของปทุมธานีองครักษ์ซึ่งตรงนั้นน่าจะเป็นดินเขาเรียกดินเขตหนองเสือมันจะเป็นดินเหนียวดินดานดินที่แบบโอ้โหโหดร้ายทารุณอะแต่เราการันตีแค่3วัน7วัน กับขนาดว่าเป็นพวกไม้ผลนะคะเพราะว่าเราทำแบบ ไม้เศรษฐกิจแนวหน้าของประเทศ จะประเภท ปาล์มน้ำมัน ยางพารานะคะ แล้วก็ข้าวนะแล้วก็ทุเรียนเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเพราะเราทำทุเรียนได้เราถึงต่อยอดไปเป็น ปาล์มนะคะเป็นปาล์มเป็นยางเป็นข้าวเป็นอ้อยเป็นมันสำปะหลังเพราะฉะนั้นของเราเนี่ยเราการันตีสูตรเราว่าเราประหยัดต้นทุนในเรื่องของการจัดการสวน หรือในการจัดการแปลงคือเกษตรกรไม่ต้องไปหาอะไรมาใส่คือขาดอะไรให้ใส่อันนั้น แล้วน้ำอ้อยการันตีว่าภายใน3เดือน6เดือน7เอ้ยไม่ใช่3วัน7 3วัน7วัน15วันนะคะ อย่างไม้ผล หรือเป็นประเภทปาล์มเงี้ยอะ15วันเราขอแค่15วันแต่ว่าเดือนหนึ่งส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยจะไม่เกิน15วันยังไงก็ต้องโทรมาทุกพืชนะคะรวมถึงปาล์มบางคนฟังเราเวอร์ก็ให้มีคนเวอร์แบบน้ำอ้อยสัก1กระสอบอยู่ในมือก่อนใส่ไปแล้วค่อยมาโทรมาด่าคุณน่ะมันเวอร์เพราะมันทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องมีคนเวอร์ ถ้ามันไม่เวอร์มันไม่ได้ไงมันต้องเวอร์ด้วยแล้วก็ต้องบ้าด้วยนะแล้วคนซื้อส่วนใหญ่เราก็แบบว่าประเภทแบบอยากลองอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ถ้าใครมาอย่าเพิ่งตัดสินตัวน้ำอ้อยเองก็เหมือนกันนะคะเราอย่าไปตัดสินใครด้วยแบบด้วยคำพูดอะคืออย่าไปฟังคำปากหวานนะน้ำอ้อยไม่ได้ปากหวานเลยปากเร็วไปบางทีแบบคุย เร็วไปคุณอ้อยช้ามานิดนึงแต่เราใส่แล้วใครอะคะเวลาเราจ่ายตังค์ไปแล้วเนี่ย มาการันตีว่าเฮ้ยมันใช้ได้ไม่ได้มันหัวเสียไหมบางทีเราจ่ายตังค์ไปแล้วมันไม่ได้ผลน่ะมันไม่ได้ผล เราอยากจะเจออะไรสักของจริงสักคนนึงดิมันจริงสักคนนึงเวลาจ่ายแล้วปุ๊บไม่เสียดายตังค์เลยขอให้มันแล้วถ้ามันจ่ายแพงแล้วมาแก้อีกนี่นะหนักสาหัสเลย จ่ายถูกแล้วแก้อีกแล้วถูกเนี่ย2รอบจ่ายแพงแล้วเสียเวลาอีกบางทีเสียเวลาไปเป็นปีเลยปีหน้าเอาใหม่ สภาพแวดล้อมมันไม่ได้บอกอย่างนั้นเลย ลานิญาเอนิโยแล้วเดี๋ยวนี้ฝนตกแบบเขาเรียกว่า bomb อะนะแบบไอ rain bomb อะเขาเรียกอะฝนตก rain bomb อะคือตกทีเดียวหนักเลยท่วมเลย ตายเลยหายนะเลยถกเอาไปเลยเพราะนั้นของเราเนี่ยเราดูแลหมดทั้งดินทั้งการพยุงที่จะ ทำให้เขาเนี่ยไม่ไหลไปกับน้ำนะคะหลายคนถามว่าคุณอ้อยถ้าใส่เนี่ยเดี๋ยวมันไหลไปกับน้ำไม่มีค่ะมีแต่ดึงไว้ดึงทุกอย่างลงในดินให้รู้ได้ไงก็มาดูตรงนี้ค่ะมาดูนี่ดูตรงนี้ดูตรงพืชนี่ว่าเขาส่งยังไงอย่างเงี้ยนะคะน้ำอ้อยการันตีด้วยสายตาที่เห็นกับผลงานที่ทำเพราะนั้นอะไรก็ตามอย่าไปฟังคำ อย่าไปฟังคำปากหวานนะคะอย่าไปฟังคำปากหวานเดี๋ยวจะอกหักเดี๋ยวเราจะอกหักเพราะนั้นเนี่ยใครก็ตามที่ทำแบรนด์ไหนก็ตามเราจ่ายเงินออกไปแล้วเนี่ยเราควรจะรู้นะคะว่าแบบเราได้ยังไงเราได้ผลยังไงอย่างเงี้ยนะคะนี่เห็นไหมยอดก็ยังมาอยู่นะ นี่ก็ยังเขียวอยู่นะต่อมเขาก็ยังเขียวอยู่นะ นี่ นะคะอันนี้น้ำอ้อยทำเนี่ยอาจจะไม่สวยเท่ากับคนที่อย่างคุณปอยเนี่ยโหใบสวยนะคะแล้วก็พัทลุงนะของนายก ของท่านนายกสมศักดิ์ก็โอ้โหอย่างสวยเลยนะคะ วันนี้ ฝากไว้คลิปด้านล่างนะคะ เป็นเบอร์ที่เป็นเบอร์ ID Line ด้วยท่านผู้ชมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามหรือ LINE มาสอบถามน้ำอ้อยได้เลย เราจะไม่คุยกันเรื่องในเรื่องของ ว่าอะไรยังไง รู้แต่ว่าใส่ไปแล้วน้ำอ้อยช่วยเหลือเกษตรกรตรงที่ไม่มีความรู้ก็คือใส่ไปแล้วหันหลังให้เขาหลายคนเขาเรียกของน้ำอ้อยว่าปุ๋ยที่จริงเรา แต่ว่าสูตร3เราเนี่ยเป็นปุ๋ยไปแล้วนะคะ สูตร3เนี่ยเราอัพขึ้นไปเป็นปุ๋ยกำลังพัฒนานะ กรมหลายๆกรมก็อย่าเพิ่งมาเก็บเลยนะคะ <chuckles> อย่าเพิ่งมาเก็บเลยนะเพิ่งจะทดลองเพิ่งจะทำจะขายได้ไม่ได้ก็ยังไม่รู้หลายคนก็จะบอกว่าคุณอ้อยเป็นไงโทรมาถามบอกว่าเราก็ คือที่สุดเลยยุคนี้น้ำอ้อยบอกอย่างเดียวว่า ขอให้1เป็นคนจริง2 Product ก็ต้องจริง3แก้ปัญหาได้จริงๆนะ4ก็ต้องจริงใจกับผู้บริโภคด้วยหมายความว่าถ้าใช้ไม่ได้ผลกับเขาคืนเงินเขาด้วยน้ำอ้อยคืนนะคะเพราะฉะนั้นหลายคนโทรมาถาม <chuckles> คืนเงิน2เท่าคิดดูใครไม่กล้าซื้อแบบซื้อถ้าไม่ดีคืนเงินเลย2เท่าแต่ต้องบอกนะว่าใส่ยังไงใส่ที่ไหนใส่ยังไงเพราะลูกค้าเราตอนนี้ทั่วประเทศเราต้องกราบขอบพระคุณนะคะวันนี้ ไม่ใช่วันพระ <chuckles> ไม่ใช่วันศาสนาใดๆแต่ว่า เป็นวันชาวโลกเราเลยเพราะอะไรเพราะว่ามิสเตอร์ฮิวมัสเราเนี่ยน้ำอ้อยประสบการณ์10กว่าปีมีโรงงานเนี่ย9ปีเข้าปีที่9นะคะแล้วจะเข้าปีที่10แล้วถ้าไม่มี คุณลูกค้านะคะหรือว่าเกษตรกรที่ยืนอยู่กับเราตลอดเนี่ยจะไม่มีวันนี้เลยน้ำอ้อยต้องกราบขอบพระคุณและขอบพระคุณเด็กๆด้วยนะคะทุกคนเลยในโรงงานเราด้วยที่เป็นวิสาหกิจเราด้วยถ้ามันไม่มีคนที่ใส่แล้วมาให้เราเป็นแปลงทดลองหรือรีวิวอ่ะ มันจะไม่มีผลเลยแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณทั้งประธานสมาคมทุเรียนแห่งประเทศไทย ที่ได้ให้โอกาสน้ำอ้อยได้มาถึงจุดนี้ที่เราดูแลตั้งแต่ทุเรียนใหญ่ดันทุเรียนเล็กนะคะวันนี้น้ำอ้อยก็จะกราบลาไว้เพียงเท่านี้แหละค่ะแล้วก็ถ้าใครสนใจหรืออะไรยังไงอยากจะสอบถามอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้ไปดูใน ID Line นะคะในเบอร์โทรที่น้ำอ้อยจะฝากไว้ลิงก์ด้านล่างด้วยนะคะแล้วก็ วันนี้สำหรับวันที่11นะคะของเดือนพฤศจิกานะ ปี 2024 เนาะ67ก็คือก็ให้กำลังใจกับทุกคนแหละค่ะว่า เราต้องไปให้ได้เราต้องทำให้ได้นะคะเพราะว่าอันนี้คือโลกของเราดินของเราพืชของเรานะคะเพราะฉะนั้นเกษตรกรจะต้องเป็นคนที่ตัดสินจะเอาอะไรใส่เข้าไปก็ยินดีที่จะรับใช้เกษตรกรทั่วประเทศนะคะถ้าว่าสิ่งที่น้ำอ้อย แบ่งปันไปแล้วเป็นทางเลือกนะคะแล้วก็เป็นทางเลือกอย่างน้อยก็เป็นทางเลือกให้เราเนี่ยก็ อย่าลืมกด Subscribe ติดตามไว้ก่อนกดไลค์กดแชร์กดแชร์ให้ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์กับเกษตรกรท่านอื่นนะคะแล้วก็ ถ้าจะให้ดีอย่าไปโอนเงินอะไรให้ใครนะคะยังบางทีคือน้ำอ้อยก็โดนนะไม่โดนนะก็โทรมาก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวนี้ AI มันเก่งด้วยนะเสียงจริงเหมือนเราเลยแต่ว่าไม่ได้เขาต้องตอบเหมือนของน้ำอ้อยหมดเลยนะคะที่สำคัญคือของถึงแล้วเราค่อยจ่ายนะแต่ว่าบางทีลูกค้าประจำเนี่ยเขา เขากลัวไม่ได้ของบางทีเขาจ่ายมาก่อนก็มีเพราะว่าของเราเนี่ยเราทำคุณภาพนะคะเราเอาคุณภาพเป็นหลักนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจกับทุกคนว่าเข้าสู่ฤดูหนาวและเราก็จะต้องเจอสภาพที่มันอย่างเงี้ยค่ะสภาพที่มันโหด แต่ว่าของเราเนี่ยเราจะมีตัวต้านทั้งหมดเลยนะคะคือใส่แล้วได้อย่างนี้นะเราไม่มีการพ่นข้างบนแต่ถ้าพืชเศรษฐกิจเขาต้องพ่นอันเนี้ยมันอาจจะไม่สวยเหมือนของกับลูกค้าเราที่เขารีวิวมาเพราะนั้นเขาเป็นแล้วแต่ว่าน้ำอ้อยนี่คือหนึ่งทำให้มัน survivor แบบ เราลองให้มันแบบถ้าเป็นทหารก็หน่วยซิลอ่ะเป็นทหารพรานทหารผ่านศึกอ่ะคือแบบ สงครามเข้าขนาดหนักเลยแต่รอด <laughs> แล้วก็คือเจริญเติบโตได้ที่เหลือเราขาดอะไรเราก็เติมแต่น้ำอ้อยจะทำในแบบนี้เพราะว่าจะรู้ว่าอ๋อเราใส่ไปแล้วเรา ทำยังไงให้ผลมันได้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวเขาไปต่อยอดนะคะก็วันนี้น้ำอ้อยก็จะฝาก ไว้เพียงเท่านี้แหละค่ะในการแบ่งปันนะนี่ต้องบอกว่าภายใต้แบรนด์เรานะไม่ใช่ว่าโอ๊ยอลิมอหลอมบางงามแตะ แต่ว่าหมายถึงว่าคนอื่นที่เขาไปเป็นเกษตรกรน้ำอ้อยทำในจุดที่เป็นปัญหาแล้วแก้ปัญหาให้ได้แค่นั้นเองนะแล้วก็เราไม่ต้องไปโรคอะไรก็ไม่มีแล้วเนี่ยแมลงไม่จะไปยาฆ่าแมลงไงเนี่ยสารเคมีก็คือยาฆ่าแมลงนะคะเราไม่พ่นนะแต่น้ำอ้อยมีนะคะตัวพ่นก็ผสมน้ำฉีดพ่นได้ก็จะเป็นตัว innovation เราตัวนวัตกรรมตัวที่เป็นแบรนด์ค้างคาวนะคะเอาวันนี้น้ำอ้อยก็กราบลาไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะอย่าลืมกดติดตามไว้ก่อนน้ำอ้อยก็จะมารีวิวให้ดูนะคะวันนี้กราบสวัสดีค่ะ